มันมีกระแสกระแสหนึ่งนะครับที่คนไทยหลายคนเริ่มรับรู้กันแล้วว่า ที่ดินของเกษตรกรในประเทศไทยนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเราบอกว่ามันอยู่ในมือของนายทุนเป็นส่วนใหญ่ แต่ปัจจุบันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าที่ดินเหล่านี้นะครับที่เคยอยู่ในมือของนายทุนนั้น ก็อยู่ในมือของนายทุนนั่นแหละครับไม่ได้มีการเปลี่ยนไปไหน แต่ทุกวันนี้มันมีลามเข้ามาถึงที่ดินของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไป ซึ่งเป็นที่ดินที่มีการครอบครองน้อยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่ดินเหล่านี้มันมีการคลืบคลานแล้วก็เข้ามาครอบครองของคนต่างชาตินะครับ คนต่างชาติในปัจจุบันนี้ที่ครอบครองที่ดินในเมืองไทย เยอะกว่าชาติอื่นก็คือประเทศจีน โดยเฉพาะจีนเทา ถามว่ากลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาครอบครองที่ดินในประเทศไทยได้อย่างไร เพราะกฎหมายของประเทศไทยนั้น ไม่อนุญาตให้คนต่างชาติครอบครองที่ดินครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินผืนใหญ่หรือว่าผืนเล็ก ยกเว้นการมาลงทุนการทำอุตสาหกรรมในการเช่าที่ดินแบบเนี้ยครับแต่ปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นว่าทุนจีนเหล่าหนึ่งนะครับเข้ามาครอบครองที่ดินในประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นทำให้อัตราการถือครองที่ดินของประชาชนคนไทยนั้นมีลดน้อยลง แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ถามว่าใครหลายคนเริ่มพูดไหม ใครหลายคนก็เริ่มพูดสสสว หรือว่าพ่อค้านายทุนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ที่เขารักชาติบ้านเมืองครับ ยกเว้นนายทุนที่หาผลประโยชน์ใส่ตัวเอง นายทุนเหล่านี้เขาคงไม่สนใจแล้วครับ ก็มีการเริ่มพูดกันเยอะขึ้นนะครับว่า คนไทยระบบราชการไทย หรือว่าคนที่มีอำนาจในเมืองไทยนั้นทำไมปล่อยให้คนต่างชาติคนต่างด้าว เข้ามาครอบครองที่ดินในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น พี่น้องประชาชนสังเกตเห็นไหมครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนอกจากกลุ่มของคนจีนที่มาลงทุนแล้ว กลุ่มของจีนเทานะครับ กลุ่มจีนเทาเนี่ยก็คือพวกหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าอาชญากรข้ามชาติต่างๆเนี่ยเขามาลงทุนในประเทศไทย เอาเงินสีเทาเข้ามาฟอกในประเทศไทย โดยการลงทุนโดยการซื้อที่ดิน แต่สุดท้ายเงินเหล่านี้การลงทุนเหล่านี้ ก็กลับกลายเป็นว่าทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นเดือดร้อน เพราะการกระทำเหล่านี้ เดือดร้อนยังไงครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าแถวชลบุรีระยอง โดยเฉพาะแถวปราจีนบุรีปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าทุนจีนสีเทามีการลงทุนในประเทศไทยสุดท้าย การลงทุนเหล่านั้นก็ก่อมลพิษในประเทศไทย หรือว่าสร้างความเสียหายให้กับระบบพื้นที่ระบบนิเวศในประเทศไทย สร้างความเสียหายให้กับทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในประเทศไทยในพื้นที่เป็นอย่างมาก แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่รัฐเขาเห็นไหมเขาแก้ไขไหมผมก็คิดว่าเขาเห็นนะครับ แต่ถามว่าแก้ไขมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ข่าวที่ออกมาก็คือ มีการแก้ไขแต่การแก้ไขนั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้าแล้วก็ล่าช้า สุดท้ายบางเคสบางกรณี กลับกลายเป็นว่าทำให้เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องปกติที่ชาวบ้านจะต้องทนที่ชาวบ้านจะต้องยอมรับให้ได้ว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติที่เคยเป็นมาของประเทศไทยของประชาชนในพื้นที่นั้น เช่น การมาทำโรงงานกำจัดขยะในพื้นที่ของประเทศไทย ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีครับ อันนี้เป็นข่าวคราวที่ออกข่าวกันมามากพอสมควรสถานีโทรทัศน์บางช่องก็มีการติดตามข่าวเรื่องนี้ โรงงานกำจัดขยะก็มีการสั่งปิดไปแล้วแต่สุดท้ายก็มีการลักลอบเปิด พอลักลอบเปิดแล้วชาวบ้านร้องเรียน ก็มีการร้องเรียนเจ้าที่ก็ไปตรวจไปตรวจเสร็จก็ปิด ปิดแล้วก็ลักลอบเปิด ถามว่าทำไมถึงลักลอบเปิดได้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่รู้หรือไม่รู้สำหรับเรื่องนี้ หรือรู้แต่มีงานเยอะหรือเปล่าสำหรับเจ้าหน้าที่ไทย อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากวิงวอนไปยังเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าพื้นที่ไหนของประเทศไทยนะครับ ทุกพื้นที่ในประเทศไทยทุกวันนี้โดนคนต่างด้าวเข้ามาครอบครองที่ดิน โดยผิดกฎหมายนั้นเยอะมาก ถามว่าถูกกฎหมายมีไหมมีครับ แต่ทุกวันนี้มันมีการครอบครองที่ดินโดยผิดกฎหมายนั้น เยอะมาก ครอบครองโดยผ่านอะไรครับ โดยผ่านนอมินีคนไทยครับทุกวันนี้ คนจีนเทาเนี่ยฉลาดครับ หรือว่าคนจีนที่มาลงทุนในประเทศไทยเขาก็ฉลาด คนพม่า คนเขมรที่มาลงทุนในประเทศไทย เขาก็ฉลาดพอนะครับที่จะซื้อที่ดินในประเทศไทยที่ดินทำเลแพงๆทำเลดีๆเนี่ย ปัจจุบันนี้คนไทยครอบครองน้อยมากครับ คนจีน คนรัสเซียครับ หรือว่าคนอิสราเอลที่เป็นข่าวนี่ก็มีการอยู่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่แล้วก็มีการออกข่าวว่าคนอิสราเอลครอบครองเกาะนั้นเกาะนี้ คนรัสเซียครอบครองเกาะนี้อยู่ตรงนี้ คนจีนเทาไปอยู่ในพื้นที่ ตรงนั้นตรงนี้สร้างมลพิษหรือว่าก่อความวุ่นวายให้กับคนไทยในพื้นที่ อันนี้ก็เป็นข่าวเรื่อยมานะครับ ดังนั้นปัจจุบันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นสิ่งที่ผมเองก็อยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลหรือว่าเจ้าที่รัฐผู้เกี่ยวข้องนะครับว่า เห็นใจพี่น้องเกษตรกรเห็นใจพี่น้องประชาชนคนไทยเถอะนะครับ หรือว่าเห็นแก่ลูกหลานของประเทศไทยคนไทยในอนาคตนะครับว่าที่ดินต่างๆเหล่านี้สมควรที่จะตกอยู่ในมือของคนไทย ไม่ใช่ว่าให้คนต่างชาติมาทำมาหากินในประเทศไทย แต่สุดท้ายก็กลับกลายเป็นว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา ท่านไปดูเลยนะครับในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในแนวตะเข็บชายแดน คนชายขอบเนี่ยจะรู้กันดีว่าคนต่างด้าวเริ่มเข้ามากว้านซื้อที่ดินกว้านซื้อคอนโด กว้านซื้อพื้นที่ต่างๆ เพื่อที่จะทำหมู่บ้านจัดสรรนั้นเยอะมาก แต่การกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำผ่านนอมินีของคนไทย ซึ่งถามว่าคนไทยเหล่านี้เห็นแก่ตัวไหม ผมเองก็คิดว่าเขาก็คงมีเหตุผลความจำเป็นในการที่จะทำแบบนี้ ซึ่งถามว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมายไหม มันผิดกฎหมายครับ ถ้ามีการตรวจสอบกันจริงๆ แต่ถามว่า ทำไมถึงมีการทำแบบนี้เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่รัฐดูนะครับว่า สิ่งต่างเหล่านี้ทำไมมันถึงมีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มันส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นอย่างมากปัจจุบันนี้ ในบางพื้นที่นะครับ ปัญหาเหล่านี้ที่ยังเกิดขึ้นไม่มาก แล้วก็ยังไม่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยในพื้นที่นั้น ก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่บางพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้มันกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ถามว่าปัญหาใหญ่แล้วหน่วยงานไหนจะแก้ไข ก็หน่วยงานของรัฐนะครับ แต่ทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่าหน่วยงานของรัฐนั้นแก้ไขในรูปแบบไหน จึงทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนั้นได้รับความเดือดร้อนกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น มีการบุกรุกที่ของป่าสงวน มีการบุกรุกที่ของอ่างเก็บน้ำในการปลูกทุเรียน การทำโรงงานกำจัดขยะต่างๆนั้น ถามว่าประชาคมท้องถิ่นหรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้น เขาเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมดูข่าวแล้วผมก็อึดอัดใจหรือว่าเสียใจมากพอสมควรนะครับ ก็คือผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่นั้น บางพื้นที่เป็นซะเองครับ บางพื้นที่เอื้อโอกาสหรือว่าหาช่องทางในการที่จะให้คนต่างด้าวกลุ่มทุนต่างด้าวนั้น เข้ามายึดครองที่ดินในพื้นที่นั้นอย่างง่ายดายหรือว่าเปิดโอกาสให้กลุ่มทุนคนต่างด้าวคนต่างชาติเข้ามาซื้อขายที่ดินโดยผ่านนอมินีของคนไทยนั้น ได้อย่างชนิดที่เรียกว่าสะดวกสบายอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างมาก มีทนายพร้อมมีคนไทยพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ แต่ถามว่าคนไทยเหล่านี้ที่ทำนั้นได้รับค่าตอบแทนอะไรหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดก็คือว่าท้องที่ท้องถิ่นในพื้นที่นั้น เฉพาะบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่เขาก็รักพื้นที่รักถิ่นของตัวเอง แต่บางพื้นที่เจ้าที่รัฐข้าราชการในท้องที่นั้นในท้องถิ่นนั้น ก็กลับกลายเป็นว่าเป็นคนทำซะเอง เป็นคนเชื้อเชิญให้คนต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดิน เป็นคนเชื้อเชิญให้คนต่างชาติเข้ามาตั้งโรงงาน ชนิดที่เรียกว่าประชาชนในพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบ อันนี้เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็ในประเทศไทยในปัจจุบัน แต่เป็นบางคนบางกลุ่มบางพื้นที่ ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ถ้าไม่แก้ไขนั้น มันจะค่อยๆลุกลามเหมือนไฟไหม้ฟาง แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องเกษตรกรไทย รวมทั้งอนาคตของลูกหลานไทยด้วยนะครับว่าอนาคตของลูกหลานไทยนั้นจะเป็นยังไงไม่มีใครรู้ แต่ปัจจุบันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเริ่มลุกลามแล้วก็ใหญ่โตขึ้นทุกวัน ปัญหาต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรไทยประชาชนคนไทยเห็นปัจจุบันนี้ก็คือว่าปัญหาสินค้าเกษตรนี่ครับสินค้าเกษตรอย่างที่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดอ้อย ยางพาราหรือแม้กระทั่งผักผลไม้ก็ตาม ล่าสุดก็คือพริกที่ผมทำคลิปไปเนี่ยก็มีปัญหาราคาตกต่ำแต่ถามว่ารัฐบาลหรือว่าข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือไหมก็อย่างที่เห็นนะครับช่วยแบบขอไปทีหรือว่าช่วยแบบ ไม่อยากจะช่วยเท่าไหร่ครับก็อ้างว่าเงินไม่ค่อยมีแต่สิ่งที่พวกท่านทำนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนคนไหนที่มีอำนาจข้าราชการพ่อค้านายทุนก็ตามแต่สิ่งที่ท่านทำนั้นมันกลับตรงกันข้าม ไม่มีเงินท่านก็กู้แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทย พวกเรามีค่าแล้วก็มีประโยชน์กับท่านเพียงแค่ช่วงที่ท่านจะหาเสียงเท่านั้น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ผมพูดจริงๆแล้วก็พูดจากใจเลยนะครับว่าพอเข้าไปเป็นรัฐบาลปุ๊บถ้าไม่มีระยะเวลาที่กระชั้นชิดว่าอีก 2-3 เดือนจะเลือกตั้งหรือว่าอีกปีข้างหน้าจะเลือกตั้ง6 เดือนข้างหน้าจะเลือกตั้งเนี่ยแทบไม่มีทางที่พวกท่านจะหันมาสนใจปัญหาของพี่น้องเกษตรกรปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยเลยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะพี่น้องเกษตรกรครับพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดตามบ้านนอกคอกนานี่ได้รับผลกระทบหมดครับเพราะว่า คนไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยเพราะอะไรรู้ไหมครับคนตกงานครับราคาสินค้าเกษตรก็กลับมาตกต่ำอีกในสมัยก่อนเนี่ยคนตกงานจากโรงงานอุตสาหกรรมกลับมาบ้านเราก็ยังมีข้าวเราก็ยังมีพืชผลทางการเกษตรในการที่จะขายแล้วก็ราคาก็ถือว่าดีพอสมควรแต่ปัจจุบันนี้ตกงานแถมมีหนำซ้ำมาทำการเกษตรยังขาดทุนอีกต่างหาก ปัญหาต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานนะครับอย่างน้อยก็20 กว่าปีมาแล้วสำหรับประเทศไทยแต่ถามว่าทำไมมันยังไม่ดีขึ้นมันยังไม่ดีขึ้นเพราะ 1. นักการเมือง 2. คนที่มีอำนาจ 3. ข้าราชการ 3 ส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าข้าราชการส่วนไหนก็ตามนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารประเทศมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะนำพาประเทศไปในทิศทางไหนก็ตามนะครับ3สิ่ง3ส่วนเหล่านี้นักการเมืองคนที่มีอำนาจพ่อค้านายทุนข้าราชการเนี่ย มีส่วนอย่างมากในการที่จะกำหนดทิศทางว่าประเทศไทยนั้นจะอยู่ดีกินดีมากน้อยแค่ไหนแต่ปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้อยู่ดีกินดีแต่พี่น้องประชาชนคนไทยคุณภาพชีวิตกลับลดลง อย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับปัญหาอย่างหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทยกำลังที่จะเจอครับถ้าท่านติดตามข่าวดูดีๆนี่ปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาในเรื่องของ ระบบสาธารณสุข ระบบสาธารณสุขของไทยปัจจุบันนี้นะครับกำลังเริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของงบประมาณที่จะให้โรงพยาบาลต่างๆนั้นไม่เพียงพองบประมาณรายหัวไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง อันนี้เป็นข้อมูลของสวท่านหนึ่งนะครับที่ผมติดตามข่าวแล้วก็ข้อมูลทางกองทุนกองทุนหนึ่งนะครับที่มีการจ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลนี่ข้อมูลไม่ตรงกันแต่สิ่งที่ผมเห็นเวลาที่ชาวบ้านไปรับบริการก็คือมีการให้บริการที่เริ่มล่าช้าลงในการรักษาบางโรคบางประเภทที่ต้องใช้เงินทุนเยอะเช่นโรคอะไรครับเช่นโรคที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการผ่าตัดหรือโรคมะเร็งโรคอะไรต่างๆนะครับที่มันทำให้พี่น้องประชาชนนั้นจำเป็นต้องรักษาแต่ว่าค่าใช้จ่ายนั้นราคาแพงเช่นโรคต่างๆที่จะต้องมีการรักษาโดยการผ่าตัดนี่จะต้องมีการเข้าคิวบางคนนี่ถ้าไม่ใช่เคสฉุกเฉินนะครับเข้าคิวหลายเดือนเลยครับกว่าจะได้ผ่าตัดอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับ คนใกล้ตัวของผมก็คือพวก คนที่ผมรู้จักนี่ครับเพื่อนที่ทำงานอะไรบ้างนี่ครับที่ผมรู้จักนี่ ระยะเวลาการรอคอยในการรักษาโรคนี่หลายเดือนนะครับสำหรับโรคที่จำเป็นต้องผ่าตัดในบางเคสบางกรณีนี่มันก็เลยทำให้ผมมองว่าระบบสาธารณสุขไทยปัจจุบันนี้กำลังเริ่มมีปัญหาพอเริ่มมีปัญหามันก็กระทบกับพี่น้องประชาชนคนไทยพี่น้องประชาชนโรคทั่วไปโรคไข้โรคปวดท้องอะไรต่างๆนี่อาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ถ้าโรคที่ มีการใช้งบประมาณในการรักษาแต่ละทีรักษาเยอะเป็นแสนหลายแสนนี่ อันนี้เริ่มเห็นผลว่ากำลังจะมีปัญหาครับแล้วปัจจุบันนี้นะครับคนต่างด้าวมาอยู่ในประเทศไทยนี่เริ่มเยอะขึ้นโดยเฉพาะคนที่มาอยู่โดยผิดกฎหมายนี่ ช่วงที่ผ่านมานี่เป็นข่าวนะครับแต่ปัจจุบันนี้เงียบกริบครับ แล้วก็อยู่กันแบบที่เรียกว่า เป็นปกติไปแล้วนะครับอันนี้ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ที่แน่คือว่า1ปัญหาคนต่างด้าวคนต่างชาติมากว้านซื้อที่ดินแล้วก็มาครอบครองที่ดินในประเทศไทยนั้นปัจจุบันนี้ ประชาชนพี่น้องประชาชนคนไทยเกษตรกรคนไทยในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่เศรษฐกิจทางการเกษตรเนี่ยเช่นชลบุรีระยองปราจีนบุรีหรือพื้นที่อู่ข้าวน้ำนี่ เริ่มได้รับผลกระทบแล้วเห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าการที่กลุ่มทุนต่างชาติหรือว่าคนต่างชาติเข้ามากว้านซื้อที่ดินผ่านนอมินีของคนไทยนั้นคนไทยประชาชนทั่วไปพี่น้องเกษตรกรเริ่มที่จะได้รับผลกระทบแล้วนะครับในเรื่องของการค้าขายเช่นกันนะครับปัจจุบันนี้ท่านเห็นไหมครับว่าพวกแขกขายโรตีพม่าโรฮิงญาแขกขายผ้าพวกนี้เริ่มมีเยอะมากขึ้นนะครับมีทุกหมู่บ้านมีทุกพื้นที่นะครับแล้วปัจจุบันนี้คนเหล่านี้ทำอะไรครับปล่อยเงินกู้ขายมุ้งขายโรตีแล้วล่าสุดก็คือขายไอติมด้วย ในอนาคตคนเหล่านี้จะขายทุกอย่างแต่ถามว่าปัจจุบันนี้ ที่เห็นขายกันอยู่ตามหมู่บ้านออกเงินกู้อะไรต่างๆนี่เป็นคนต่างชาตินี่ทำได้ไหม ตามกฎหมายไทยนี่ทำไม่ได้ครับแต่ถามว่าทำไมเขาทำได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบต้องถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าทำไมเขาถึงทำได้ ถามว่าผมไปเอาข้อมูลมาจากไหนคนที่ฟังอยู่ในปัจจุบันนี้ฟังคลิปผมอยู่นะครับท่านก็คงเคยเห็นนะครับที่เราเรียกว่าพวกแขกขายโรตีพวกแขกขายโรตีนี่ส่วนมากจะเป็นพวกพม่าโรฮิงญาแต่ถ้าเป็นพวกแขกขายผ้าห่มขายผ้าออกเงินกู้นี่จะเป็นพวกแขกอินเดียแขกศรีลังกา อันเนี้ยเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับดังนั้นคนเหล่านี้ในอนาคตจะมาสร้างปัญหาให้กับลูกหลานพี่น้องประชาชนคนไทยไม่มากก็น้อยนะครับในระยะเวลาอย่างมากก็ 20-30 ปีนี่ได้เห็นแน่ๆนะครับ ช่วงคนอายุอย่างผมนี่ถ้าผมอายุสัก70ก็คงจะได้เห็นคนเหล่านี้สร้างปัญหาถ้าเกิดว่าระบบราชการไทยโครงสร้างของการเมืองไทยคนที่มีอำนาจยังเป็นแบบนี้อยู่ยังเป็นประเภทที่มือใครยาวสาวได้สาวเอา ก็ใครที่พูดง่ายว่าใครที่มีกำลังมีอำนาจก็กวักใส่ตัวเองนะครับเอาใส่ตัวเองให้หมดเอาให้เกลี้ยงเลยปัจจุบันนี้มันก็เป็นแบบนั้นนะครับแต่ถามว่าพี่น้องประชาชนคนไทยได้อะไรก็อย่างที่เห็นนะครับ สินค้าเกษตรราคาตกต่ำก็มีมาตรการบ้าง แต่ไม่มาก ถามว่าพี่น้องเกษตรกรอยากให้แก้ปัญหาในเรื่องนี้เป็นแบบไหน เราไม่ต้องการที่จะให้รัฐบาลมาชดเชยในทุกครั้งที่ราคาตกต่ำเพราะเรารู้ว่าเราได้ประโยชน์เพียงแค่ชั่วคราว แต่สิ่งที่เราต้องการคือว่าอยากให้รัฐบาลหรือว่าใครก็ตามที่มีอำนาจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ทหารมีอำนาจ ตอนที่นักการเมืองมีอำนาจก็ตามมาเป็นรัฐบาลเนี่ยอยากให้แก้ปัญหากับพี่น้องเกษตรกรให้เป็นไปอย่างยั่งยืน ยั่งยืนแบบไหนครับ ผลผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นราคาสูงหรือราคาต่ำถ้าราคาสูงก็ให้พ่อค้าคนกลางไปครับ ก็ขายไปไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดอ้อย แต่ในช่วงที่ราคาสูงหรือราคาตกต่ำก็ตาม ก็ส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนมีรายได้หรือว่าสามารถที่จะสร้างรายได้จากสิ่งเหล่านี้ แปรรูปสินค้าแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้างนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้จะทำให้อาชีพเกษตรกรของพี่น้องประชาชนนั้น สามารถที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืน แม้ว่าในวันนั้นอนาคตข้างหน้า สินค้าจะราคาตกต่ำมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราแปรรูปสินค้าได้ ขายได้ต่างชาติรู้ต่างชาติยอมรับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็คิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนแล้วก็เกษตรกรอย่างผมนั้นเห็นด้วยถ้าทำเรื่องนี้ได้ แต่ปัจจุบันนี้มันกลับกลายเป็นว่า เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องหาเสียง แล้วก็ทำเพียงแค่ว่าราชการเอางบมาลง อบรมนั่นอบรมนี่ แต่สุดท้ายมันไม่มีความต่อเนื่อง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะบอกว่างบประมาณมันหมด อันนี้แหละครับคือปัญหาของระบบราชการไทย ปัญหาของเมืองไทยที่ผมมองไปมองมานี่ มันเหมือนจะมีความตั้งใจว่า แก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรแบบนี้ ทำไมต้องแก้แบบนี้ เพราะต้องการที่จะหาเสียง ถ้าทำให้มันเกิดความยั่งยืนเกิดความเจริญ คนเหล่านี้ระดับคนที่มีอำนาจระดับคนที่ สามารถที่จะเป็นผู้นำคนได้เนี่ย เขาจะไม่มีเรื่องที่จะหาเสียง เขาจะไม่มีเรื่องที่จะ สร้างแรงจูงใจให้เขาได้เป็นพระเอกในสายตาประชาชนในสายตาของพี่น้องเกษตรกรไทย อันนี้เป็นแนวคิดหรือว่าความคิดของผมนะครับว่า ผมมองจากหลายมุมว่าเรื่องนี้มันแก้ไขได้ แต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขสักที เพราะอะไรก็เพราะว่าเกษตรกรประชาชนคนไทยมีประโยชน์ทั้งในช่วงของการเลือกตั้ง และในช่วงของการปฏิวัติรัฐประหาร เป็นฐานอำนาจของคนเหล่านี้ในการสร้างความนิยม ถ้าประชาชนอยู่ดีกินดีแล้ว ผมก็คิดว่าประชาชนทั่วไปนั้นจะเลือกคนหรือว่าเลือกคนที่มีอำนาจมาปกครองบ้านเมืองจากคนที่ดีจริงๆ จากคนที่เห็นแก่พี่น้องประชาชนจริงๆ แต่ถ้าทำให้พี่น้องประชาชนอยู่แบบนี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องรอรับการช่วยเหลือจากรัฐบาล ซึ่งกลุ่มคนที่มีอำนาจ พ่อค้านายทุนนักการเมืองหรือว่าข้าราชการต่างๆ ชอบ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้ารับการช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้ว นั่นก็หมายความว่าเหมือนเราเป็นหนี้บุญคุณของคนที่ช่วยเหลือเรา ทั้งที่ภาษีของเราเองช่วยเหลือเราเอง หลายคนอาจจะบอกว่าประชาชนทั่วไปชาวนาเกษตรกรไม่เคยได้เสียภาษี จริงครับ รายได้ของเราอาจจะไม่เคยได้เสียภาษี แต่บางคนอาจจะเสียแต่น้อยมากที่จะเสียภาษี แต่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราเป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ เป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศ เสียภาษีทุกวันก็คือการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนั่นเอง ดังนั้นปัญหาในเรื่องของที่ดินปัญหาในเรื่องของต่างชาติ เข้ามาครอบครองที่ดินของพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนคนไทย ในประเทศไทยเยอะมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มจีนเทานะครับ รัสเซีย กลุ่มของคนอิสราเอล กลุ่มของคนพม่า กลุ่มของคนเขมร หรือพ่อค้านายทุนต่างประเทศนี่พวกแขกอินเดีย พวกพม่าโรฮิงญาเนี่ยเข้ามาถือครองทรัพย์สินในประเทศไทยมากขึ้นที่ดินมากขึ้นเนี่ยอนาคตลูกหลานของประเทศไทยนั้น ผมไม่รู้ว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน แต่ปัจจุบันนี้ในบางพื้นที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพชีวิต ในเรื่องของวัฒนธรรม ความเชื่อความศรัทธานั้น สิ่งต่างเหล่านี้ในบางพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบจากคนต่างด้าว หรือว่ากลุ่มจีนเทาหรือไทยเทาที่นำพาคนต่างด้าวเข้ามาในประเทศไทย โดยผิดกฎหมายนั้น คนไทยในพื้นที่เริ่มได้รับผลกระทบ เริ่มชัดเจนมากขึ้น แต่ในอนาคตแล้ว พี่น้องประชาชนคนไทย ลูกหลานไทยจะอยู่อย่างไร เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ารัฐบาลไหนจะจริงใจในการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็จริงใจ